สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็พี่น้อง FC ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนะครับสราวุธตนนทองนะครับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วเด้อพี่น้องเด้อบ้านงิ้วนะครับตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 083 นะครับ 5936564 ครับ 0835936564 รายก็เบอร์นี้เลยนะครับทุกคลิปนะครับผมก็จะขอฝากนะครับกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่เป็นการพลาดนะครับในคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านนะครับที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับให้พี่น้อง FC ทางร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับได้รับชมนะครับวันนี้นะครับในวันที่1นะครับตุลาคม 2567 นะครับใน EP ที่ 7 นี้นะครับใน EP ที่ 7 นี้มีอะไรนะครับจากทางร้านนะครับไปรับชมนะครับไปรับชมเลยนะครับผมเริ่มกันที่ S 1200นะครับตัวนี้นะครับจากตระกูลโรเยนนะครับขับเสียงกลางนี้ใสๆเลยนะครับขับเสียงกลางใสๆเลยนะครับผม EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 7 นะครับสำหรับต้นเดือนตุลาคมนะครับในวันที่ 1 นี้นะครับผมเริ่มกันที่ S 1200นะครับตัวนี้นะครับเป็น S 1200นะครับไฟเฉียงนะครับเป็นรุ่นไฟเฉียงนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับ S 1200นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางเสียงเบสได้นะครับแล้วก็เสียงกลางใสๆเลยนะครับ ข้างในจะแน่นๆนะครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับดูสภาพเลยนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละนะครับแท่นละ 5,950 บาทนะครับ 5,950 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 5,950 บาทนะครับ S 1200เดิมๆนะครับ S 1200เดิมๆหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับ 5,950 บาทนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นให้หน้าจอนะครับผม 0835936564 นะครับไปกันที่แท่นที่2นะครับแท่นที่2นะครับผม เป็นรุ่นNTS นะครับ NTS Professional นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น PA 600นะครับรุ่น PA 600นะครับตามรุ่นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับขับเสียงกลางก็ได้นะครับผม15 นิ้ว channel ละ 2 ดอกนะครับ12 นิ้ว channel ละ 2 ดอก 3 ดอกนะครับผม หรือท่านใดที่จะเอาไปขับ 18 นิ้วนะครับ channel ละ 2 ดอกก็ได้เอ้ย channel ละ 1 ดอกก็ได้นะครับ channel ละ 1 ดอกก็ได้นะครับเป็นรุ่นPA 600นะครับจากค่าย NTS นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาทนะครับสำหรับหน้าขาวนะครับ NTS Professional นะครับเป็นรุ่น PA 600 นะครับ นี่นะครับผมสภาพโดยรอบนะครับไปกันต่อเลยนะครับต่อมากันนะครับจะเป็นรุ่น Actor นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น PA 300นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น PA 300นะครับส่วนกำลังวัตต์ก็ อยู่ใน Google ก็มีนะครับผมนี่นะนี่เลยนะครับ ตัวนี้สเปคแรงๆนะครับตัวนี้สเปคแรงๆเลยนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาทนะครับคาปานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 คาปา8ลูก นะครับ นี่เลยเป็นแผงนะครับดูด้านในเลยนะครับตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับราคาอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับไลน์ก็เบอร์ 083 593 6564 นะครับ 083 593 6564เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องท่านไหนนะครับที่ไปมาบ่ถูกนะครับฝากนะครับผมเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นเป็นภาษาไทยนะครับ อยู่ที่บ้านงิ้วตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นล่ะพี่น้องครับอ้าวไปกันที่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Actor นะครับขยับขึ้นมาอีกรุ่นนะครับเป็นActor นะครับรุ่น AT 3006 BJT นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Actor อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง2ลูกใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง2ลูกใหญ่นะครับที่ปิดอยู่นี้จะเป็นกระดาษนะครับเพื่อจะรองแผ่นฝาบนนะครับเพื่อจะรองแผ่นฝาบนนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเดิมๆนะครับคาปา4ลูกใหญ่นะครับตัวนี้คาปา4ลูกใหญ่ค่าของมันก็จะสูงหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับขับเสียงเบสได้นะครับผม18นิ้วข้างละ2ดอกนะครับหรือนะครับขับเสียงเบสขับเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็ได้นะครับผมเสียงกลางเสียงเบสได้หมดนะครับผมแล้วก็ไปที่ตัวใหญ่นะครับ big name นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ เมกา9002นะครับจากค่ายทาร์ปนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น9002นะครับจากทาร์ปนะครับเมกา นะครับตัวนี้นะครับ รุ่น 9002นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นของทาร์ปนะครับรุ่นเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมสติกเกอร์นะครับยังไม่ได้ขาดนะครับสติกเกอร์นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับสภาพลงจากรถก็จะเป็นสภาพนี้นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เช็ดถูอะไรเลยนะครับผมสำหรับเมกาตัวนี้นะครับนี่นะครับดูด้านหลังนะครับตัวนี้18นิ้วข้างละ4ดอกนะครับตัวนี้18นิ้วข้างละ4ดอกนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 28,500 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 28,500 บาทนะครับสำหรับเมกาเทคนะครับ9002นะครับผม จากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่น นะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เมกาเทค สำหรับเมกาเทคนะครับอ้าวมากันต่อนะครับสำหรับEQ นะครับตัวนี้นะครับ EQ เราจัดโปรนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับ New Beck นะครับผมตัวนี้นะครับ215นะครับเป็น EQ นะครับใช้งานปกตินะครับ มี 2 ช่อง2 Channel นะครับผมใช้งานปกตินะครับนี่สภาพนะครับโดย รอบๆรวมๆนะครับผมราคาอยู่ที่ตัวละ900 บาทนะครับนี่ตัวละ900 บาท นะครับนี่ตัวละ900 บาทนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับผมไปบ่ถึกมาบ่ถึกเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นเป็นภาษาไทยนะครับเปิดเส้นทางมาเลยครับพี่น้องครับนี่นะครับผม ตัวละ900 บาทนะครับตัวนี้นะครับตัวละ900 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นEQ นะครับเป็นของค่าย NTS นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาเดียวกันนะครับผม900 บาทนะครับมีอยู่2ตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับมีอยู่2ตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับจากค่าย NTS นะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่900 บาทนะครับนี่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่900 บาท นะครับ รุ่น HQ 215นะครับ จัดโปรไปอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นคอร์สนะครับตัวคอร์สก็ สภาพลงจากรถนะครับนี่สินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นรุ่น234 XL นะครับเป็นโปรยูโรเทคนะครับแต่ว่าเป็นจะเก่าๆสักนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับขายราคาอยู่ที่600 บาทนะครับนี่ราคา600 บาทพอนะครับ600 บาทนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับที่เอาไปใช้งานนะครับนี่ราคา600 บาท600 บาท600 บาทนะครับเป็นคอร์ส2ทาง2 3 4 way นะครับเป็นคอร์ส2ทาง3ทางหรือ4ทางนะครับ จากค่ายโปรยูโรเทคนะครับ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับไมรอยนะครับไมรอยพอดีหาไม่เจอนะครับมีไมค์1ตัวนะครับใช้งานปกติเลยนะครับมีไมค์1ตัวนะครับใช้งานปกติเลยเป็นรุ่นนะครับ ET 111 Mark II นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นตอง1 Mark II นะครับเขาเรียกกันว่าตอง1 Mark II นะครับจากค่ายโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับผมเช็คแล้วนะครับผมนี่ผมเช็คแล้วใช้งานปกติเสียงดีนะครับเสียงดี นะครับเสียงดีเสียงไกลนะครับสัญญาณได้ไกลเลยนะครับผม จากค่ายโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ เอาราคาอยู่ที่ 600 บาทพอนะครับ600 บาทมีไมค์ตัวเดียวนะครับใช้งานปกตินะครับมีไมค์ตัวเดียวนะครับพอดีอีกตัวหาไม่เจอนะครับลูกไมค์อีกตัวหาไม่เจอนะครับมีไมค์ตัวเดียวนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ นะครับราคา600 บาทเท่ากันกับคอร์สเลยนะครับเท่ากันกับคอร์สเลยเอาไปดูกันต่อนะครับแล้วไปดูกันต่อที่ นะครับมาชมกันต่อนะครับนะครับสำหรับสายสเตย์นะครับนี่มีเข้ามาอีกอยู่1 2 3 4 5 6นะครับ จะเป็นสายรัดนะครับจะเป็นสายรัดนะครับ7ชุด1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ชุดนะครับนี่ นะครับมีเข้ามาแค่7ชุดนะครับนี่ชุดละ250 บาทนะครับ10 เมตรนะครับนี่10 เมตรรัดตู้ลำโพงหรือจะเอาไปรัดพวก ไม่ว่าจะเป็นรัดของบนรถนะครับนี่ได้เลยนะครับผม10 เมตรนะครับ 10 เมตรนะครับผม ราคาอยู่ที่ชุดละ250 บาทนะครับราคาพิเศษเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ 2-3 ตันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ใช้งานดี นะครับใช้งานดีนะครับสำหรับท่านใดที่ เข้ามารอบก่อนนะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 ชุดนะครับที่รับไปแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลืออยู่7ชุดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ7ชุดนะครับชุดละ250 บาทนะครับนี่ชุดละ250 บาทเอาไปที่สายลำโพงนะครับสายลำโพง สายลำโพงมีทั้งหมด1ชุดนะครับ2ชุด3ชุด4ชุด4ชุด เอา4ชุดปล่อยเหมาเลยนะครับ4ชุดนี้นะครับ4ชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,600 บาทไหม 1,600 บาทได้นี่ เนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะครับถ้าจะไม่พลาดนะครับถ้าไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอนะครับใหม่ๆจากทางร้านนะครับเราจะจัดโปรให้ลูกค้านะครับเราจะจัดโปรให้ลูกค้าแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ นะครับผมนี่ นะครับจัดโปรให้ลูกค้านะครับ4ชุดนะครับนี่4ชุด ราคา 1,600 บาทนะครับราคา 1,600 บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับมีชุดเดียวนะครับ 1,600 บาทนะครับฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับแล้วจะพลาดนะครับผมจะบอกทุกๆคลิปเลยนะครับ บอกลูกค้า FC นะครับร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นทุกๆคลิปเลยนะครับว่าฝากกดติดตามนะครับไม่งั้นจะพลาดนะครับผมนี่นะครับ 1,600 บาทนี่ คุ้มนะครับคุ้มเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่สายเมนนะครับ สายเมนตัวนี้นะครับเป็น2x10นะครับ2x10นะครับนี่ เป็นสายทองแดงสายอ่อนนะครับสายแท้เลยนะครับสายทองแดงสายอ่อนนะครับเป็น2x10นะครับ เป็นสายเบอร์10เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ไปเฮ็ดสายเมนนะครับเฮ็ดสายเมนไฟสายเมนวงดนตรีวงหมอรำนะครับผมได้หมดเลยนะครับยาวที่47เมตรนะครับยาวที่47เมตรไม่มีรอยตัดต่อนะครับไม่มีรอยตัดต่อแน่นอนนะครับสำหรับร้าน TJ วันนี้ นะครับในไลฟ์สดนี้นะครับใน EP ที่ 7 นี้สำหรับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม ขอบคุณลูกค้า FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับชุดนี้นะครับ ยาว 47 เมตรนะครับเป็นเบอร์2x10นะครับ2x10นะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับนี่ 4,000 บาทนะครับ47 เมตรนะครับ47 เมตรนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ47 เมตรนะครับในราคา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจได้พี่น้องเด้อนะครับผมแล้วก็สายเมนนะครับฝากสายเมนอีกด้วยนะครับนี่ฝากสายเมนอีก1เส้นนะครับตัวนี้ยาว12 เมตรเนาะ14 เมตรตัวนี้ยาว14 เมตรนะครับนี่14 เมตรนะครับเป็นเบอร์6นะครับ นะครับแต่ว่าเป็น3คอนะครับ3คอก็จะมีไฟนะครับ มี3คอ นะครับ มี3คอนะครับ นี่ยาว14 เมตรตัวนี้เอา800 บาทนี่800 บาทเอานี่14 เมตรนะนี่14 เมตรนะครับไม่มีรอยตัดต่อนะครับ14 เมตรนะครับราคา800 บาทนะครับ เอาไปกันต่อนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับสำหรับ EP ที่ 7 นี้ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นมาจัดนะครับชุดพิเศษลบล้างสต็อกนะครับจากร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับมี4ใบนะครับเป็นกลาง2คูณ1นะครับเป็น12 นิ้วนะครับ12 นิ้ว2คูณ1นะครับจากร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเอาถ่าย มือกล้องถ่ายรอบๆให้ลูกค้าชมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะแจ้งราคานะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับผมแล้วก็มีขอบเหล็กนะครับมีขอบเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบแค่นั้นเองนะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ มีแค่4ใบนะครับราคาถูกๆเลยนะครับชุดนี้นะครับฟังราคาดีๆนะครับชุดนี้เราจะให้ราคาอยู่ที่ใบละ400 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับใบละ400 บาทนะครับ4 4 16นะครับ4 4 16นะครับ1 2 3 4นะครับ4 4 16นะครับเป็น2คูณ1นะครับ12 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นกลาง12 นิ้วนะครับใส่12 นิ้วนะครับ4 4 16มี4ใบนะครับ1ชุดมี4ใบ16นะครับ 1,600 บาทนะครับชุดนี้นะครับ 1,600 บาทนะครับเราจะไม่ขายนะครับจะขายยกชุดอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับจาก EP ที่ 7 นี้นะครับสำหรับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ2567นะครับอ้าวนี่ชุดนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับรับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่บ้านงิ้วเด้อพี่น้องเด้อตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0835936564นะครับ 0835936564 ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่แรกคลิปเลยนะครับสำหรับ EP ที่ 7 นี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้า FC ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นทุกๆคนนะครับสำหรับ EP ที่ 7 นี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้นะครับสวัสดีครับ